ลองดูอันนี้โอ้โหน้องมิโอะเราแม่งบักแตงโมครับผมนะโอ้โห ยูอิบักแตงโมส่วนใครที่แบบชอบแนวท่ากระดานนี่ก็จะมีเห็นไหมน้องชื่อว่าชูสุเกะสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมท่านอยู่กับผม ดูดแหนมกับเรื่องของเกม Kingsense นั่นเองนะครับผมนะเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมแนว Tactical อาร์ พี จี นะครับที่ artwork ค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆคือตัวละครโคตรน่ารักโคตรสวยโคตรเซ็กซี่ผมบอกเลยครับผมนะแนะนำว่าสามารถเล่นได้ทั้งใน iOS และ Android คือโหลดได้เลยด้านล่าง description นี้แล้วเข้ามาดูกับผมมาสนุกกับผมเริ่มเลยดีกว่าครับผมนะนี่ทำการเริ่มเกมมาเห็นไหมครับคือแค่ artwork แค่แบบที่คุณเห็นนี่ก็คือสุดยอดแล้วคือเป็นเกมในโทรศัพท์นะต้องบอกเลยว่าสบายใจเฉิบมากนี่ตัวละครที่ผมได้ตั้งอยู่ข้างหน้าจอเนี่ยสามารถที่จะคลิกแล้วก็ฟังได้เลยนะ
今の時代、好きな生きている時にどんなに立派であろうと
อ่าแล้วผมก็ได้ทำการแบบสุ่มไปแบบเขาเรียกว่ามี
死ねば何にもなりません。
cash มีเป็นบัตรสุ่มฟรีนับก็ได้ทำการสุ่มไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก็ได้นะแต่ว่าผมใช้เป็นน้องมิโอะนะครับเออถ้าจำไม่ผิดได้เป็นน้องมิโอะอ่ะเนี่ยน้องมิโอะอันนี้เป็นชื่อน้องว่าอะไรนะอาซาโนะนั่นเองอ่ะอ่ะกดน้องอาซาโนะไปลองลองฟังเสียงน้องอาซาโนะสิไปครับ
ごめんなさいごめんなさいごめんなさい。
โอ้โห
ご迷惑をかけてごめんなさい。
โอ้โห โอ้ยก็เป็นไงก็เป็นไง ชอบจริงๆเลยครับผมนะอ่ะลองดูอันนี้โอ้โหน้องมิโอะเราแม่งบักแตงโมครับผมนะโอ้โห ยูอิบักแตงโมก็คือจะมีหลายรูปแบบมากๆความเซ็กซี่นะครับผมนะอันนี้ก็นี้อันนี้ก็คือเป็น basic basic นะครับผมนะอันนี้ก็คือเป็น basic นะครับผมนะเนี่ยส่วนใครที่แบบชอบแนวท่ากระดานนี่ก็จะมีเห็นไหมน้องชื่อว่าชูสุเกะนะครับผมนะนี่ถ้าอันนี้ก็อุแม่อันนี้ไม่กระดานนะอันนี้ก็เออเขาเรียกว่าบักทุเรียนอยู่บักขนุนอยู่อันนี้นะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นท่ากระดานนะคิเรียวนะครับผมนะอ่ะน้องโทมุริโอ้ยมีอันนี้ไม่น้องแล้วอันนี้น่าจะเป็นรุ่นพี่แล้วครับผมนะนี่โลกะเห็นไหมอ่ะแนวท่าท่ากระดานน่ารักน่ารักกุ้งกิ้งเว้ยอันนี้มันกระดานเกินไปครับผมนะอ่ะเราใช้เป็นน้องมีโอลองฟังสิครับผมนะอ่ะลองดูครับ
襲撃ですか？あなたたちの戦闘力、私の武器に興味があるのですか？
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับผมท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวมาดูเรื่องของรูปแบบเกมก่อนดีกว่าก่อนที่จะมาทำการสุ่มกาชากันนะครับผมนะอ่า Battle ก่อนดีกว่าครับผมนะรูปแบบเกมก็คือจะเป็นแนว tactic นะครับแบบต่อสู้วางแผนนะครับผมนะอ่าจะมีแบบกิจกรรมรายวันต่างๆนานาที่จะทำการแจกเงินนะครับผมนะแจก อี เอ็กซ์ พี ด้วยแจกของแคปซูลอานุภาพพิเศษต่างๆนะครับผมนะแล้วก็เนี่ยเรื่องของการทำการกู้ภัยนะครับผมนะกิจการทำการกู้ภัยแบบไต่ทีละชั้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้เรื่องของห้องจำลองเชื่อมสัมพันธ์นะครับผมนะแล้วก็เป็นเรื่องของเนื้อเรื่องหลักเห็นไหมครับเนื้อเรื่องหลักก็จะมีเรื่องของบทนำนะครับผมนะบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามผมก็อยู่บทที่สี่นะครับผมนะข้างหน้าไม่สงบนั่นเองนะครับผมนะเนี่ยคือในแต่ละด่านเนี่ยจะมาทำการลองเล่นให้ดูนะครับว่า เอ่อความสนุกมันอยู่ที่การใช้ความคิดนะครับเกมนี้พูดเลยว่าโคตรเจ๋งเลยนะครับผมนะอ่ะเอาสักด่านด่านที่ผมชอบมากๆเลยแล้วกันนะครับผมนะเอาเป็นด่านนี้แล้วกันหนึ่งขีดหกแล้วกันนะครับผมนะตัวละครถึงจุดที่กำหนดก็คือผ่านด่านภายในหนึ่งรอบเขาจะมีภารกิจต่างๆให้คุณเห็นเห็นไหมฮะโอเคทำการลองต่อสู้เข้าไปคือตัวละครของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโหดมากๆแล้วนะคือแบบเลเวลเยอะค่อนข้างเยอะมากๆนะคือผมอัพไว้ตัวเลเวลสามสิบเลยนะอ่า monster พวกนี้ก็อาจจะแบบว่าสู้อาจจะไม่ค่อยได้ก็ได้นะครับผมนะแล้วก็นำตัวที่มี skill เนี่ยพุ่งเนี่ยมามาทำการใช้ skill ของเขาเดี๋ยวจะพาไปดูว่าดู skill ของแต่ละตัวเนี่ยมันสามารถที่จะดูยังไงบ้างนะครับผมนะอ่ะอย่างเช่นผมเอาน้องเจ้าน้องจุกูมาอันนี้คือเป็นการจัดทัพก่อนนะก่อนที่จะสู้แล้วก็จัดทัพของผมนะเนี่ยจัดทัพก่อนนะว่าเราจะให้น้องมายืนตรงไหนบ้างเอาน้องมายืนตรงนี้เห็นไหมฮะอ่าแล้วด้านบนขวาจะเขียนอยู่เห็นไหมว่าบอกว่าผ่านด่านภายในหนึ่งรอบหนึ่งรอบคือต้องผ่านด่านเห็นไหมมันจะมี warp ไอ้ warp ตรงนี้ที่ผมกดเนี่ยก็คือเป็น warp ที่สมมุติว่าถ้าหากว่ามีตัวละครของเราหนึ่งตัวเข้าเนี่ยมันจะทำการผ่านด่านไปเลยส่วนไอ้ลูกศรตัวนี้คือเป็นลูกศรขวาเวลาเราเอาตัวของเราเดินไปที่ลูกศรขวาเนี่ยมันจะทำการพุ่ง พุ่งไปด้านหน้าสุดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองจัดทัพสำเร็จนะครับเนี่ยคือเราเริ่มก่อนนะนะแต่ละตัวมันก็จะมีเรื่องของระยะการเดินต่างกันนะอ่ะอย่างเช่นน้องชุดว่ายน้ำมิโอะของเราเห็นไหมตัวต่อไปคือเอเชียวเห็นไหมอ่ะเห็นไหมแต่ละตัวมันจะมีเรื่องของธาตุนะเรื่องของตัวละครครับผมนะมีสาย support สาย lance โจมตีไกลเนี่ยมันก็จะต้องใช้สำคัญทุกตัวเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะไปทำการสุ่มแล้วก็เดี๋ยวมาให้ดูกันนะครับผมนะอ่ะอย่างเช่นน้องน้องคนนี้นะครับสมมุติว่าตัวละครเขาอยู่ไกลมากเนี่ยก็จะสามารถที่จะใช้ skill ได้ skill ของเขาก็คือการ์ดด้านล่างครับผมนะการ์ดด้านล่างก็คือเนี่ยเราสามารถที่จะลองกดได้เห็นไหมครับอ่ะหรือว่าลองคลิกชี้ดูก็ได้ครับผมนะเห็นไหมครับ skill ของเขาก็คือทำการเคลื่อนที่ด้วยสายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะบอกเห็นไหมครับผมนะอ่ะ แล้วก็ตัวต่อไปเห็นไหมครับผมนะนี่สนามกลัวก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยรับผลหวาดวิตกกังวลนะครับผมเห็นไหมครับคือจะเจ๋งมากจริงคือเขาจะบอกหมดเห็นไหมอันนี้ไฟฟ้าอ่อนนะครับผมนะอ่ะอันนี้คือ พลังยากต้านก็คือเป็นการพุ่งไปเห็นไหมสิ่งที่เราต้องการก็คือให้น้องพุ่งไปคือเอาเดินไปก็ได้นะเนี่ยแค่เดินไปมันก็ทำการพุ่งแล้วนะครับคือเราก็จะเจอไปเรื่อยๆนะแต่ละด่านเนี่ยเวลาเราเล่นเราก็จะเจอแนวนี้คือคุณก็ต้องใช้ความคิดนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นอีกอันนึงก็ตามนะอีกแนวนึงก็มีนะเดี๋ยวจะพาไปดูอีกแนวหนึ่งในแต่ละด่านคือสมมติว่าคุณเริ่มเล่นเขาจะก็ทำการแนะนำนะครับว่าเออเวลา monster ตัวนี้จะมีสถานะระเบิดนะถ้าหากว่า monster ตัวนี้ตายเนี่ยมันก็จะมีสถานะระเบิดทำให้ monster ตัวอื่นโดนระเบิดไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่ะอย่างเช่นด่านนี้ก็ได้นะด่านนี้ monster เยอะดีนะทำการกดต่อสู้ไปครับนี่เราเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับผมนะอ่ะอ๋อด่านนี้ก็คือวิธีการนะเราต้องทำการกำจัดหัวหน้าเขาก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่กำจัดหัวหน้าเขาจะเกิดอะไรขึ้นคือลูกน้องเนี่ยมันก็จะทำการเกิดขึ้นเรื่อยๆนะเหมือนหัวหน้าเขาเป็นตัวชุบชีวิตลูกน้องอ่ะโอเคเราจัดทำสำเร็จแล้วก็เดี๋ยวเอา น้องพุ่งไปก่อนเลยครับผมนะน้องไปโจมตีก่อนซึมเห็นไหมครับนี่น้องโจมตีแล้วลูกน้องมันจะกลายเป็นหลุมศพครับผมนะอ่าเราวิ่งเข้าไปครับผมนะไอ้พุ่งเข้าไปอ่ะพุ่งไม่ได้ติดเงี้ยแง้วครับโทษทีโอเคเราเราต้องไปทำการกำจัดหัวหน้ามันก่อนนะอืมหัวหน้านี่น่าจะต้องพุ่งไปนะพุ่งไปล่อก่อนซุ่มเห็นไหมอ่ะเป็นเป็นการพุ่งสายฟ้าไปเห็นไหมพุ่งมาตรงนี้อีกสกุมเห็นไหมครับอ่ะโอเคเข้ามาตรงกลางมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เอาตัวนี้เดินไปก่อนนะครับมีต้องเดินอีกโอเคแล้วก็หยุด turn ล่างขวาเห็นไหมทำการหยุด turn กลายเป็น turn ของพวกเห็นไหมครับว่าว่าว่า monster เนี่ยมันจะทำการเกิดขึ้นมาอีกเห็นไหมครับผม monster มันจะทำการเกิดขึ้นมาอีกนะครับถ้าเราไม่ฆ่านะครับผมโอเคเราก็ทำการโจมตีอืมยังไม่โจมตีดีกว่าเอาตัวอื่นมาโจมตีแทนดีกว่านะครับผมอ่ะอันนี้โจมตีสามตัวนะเดินมาก็ได้ เดินมาก่อนแล้วก็ทำการยัดก็ได้ยัดลงล่างก็ได้เห็นไหมซุ่มนี่น้องมิโอะเรามิโอะเราโหดมากครับผมนะนี่แทงเข้าไปสกึ๊บอ้าวอันนี้คือมันติดนะตัวนี้มันติดนะครับแล้วก็หาทางนะหาทางให้น้องเดินไปนะหาทางให้น้องเดินไปนะครับ เออเอาตัวนี้มาโจมตีได้ไหมอ้าวใช้ skill ไปแล้วชิบหายละยีสุ่มเห็นไหมก็คือจะมีท่าเหมือน ulti ultimate ด้วยนะครับผมนะมี ultimate ต่างๆนานาด้วยเห็นไหมฮะนี่สามารถโจมตีได้นะครับผมนะแล้วก็โจมตีหัวหน้าไปเรียบร้อยพอหัวหน้าตายแล้วไอ้พวกนี้ก็จะไม่เกิดละเนี่ยเรากดข้าม turn ดูเห็นไหมครับ ว่าลูกน้องมันไม่เกิดแล้วเห็นไหมฮะเออคือมันตายห่าหมดแล้วไงนะครับผมอันนี้ก็ยังง่ายหน่อยนะครับโอเคเดินมาแล้วก็ทำการกำจัดเขาเลยครับผมนะ ใช้ skill ยัดเลยนะครับเอาเราพุ่งเราพุ่งผิดนะครับผมนะโอเคหยุด turn ไปให้มันตี ปุ๊บยัดเลยครับผมนะปุ๊บอ่าจบแล้วประมาณนี้ประมาณนี้เห็นไหมฮะเขาให้บอกว่าแค่ชนะศัตรูแปดตัวนี้ก็ชนะแล้วแต่ว่าเราฆ่าไปสิบสามเพราะว่า monster มันเกิดขึ้นมาใหม่นะครับเนี่ยคือคือความเจ๋งของเกมนี้เลยความสนุกคือการวางแผนนะครับเออความสนุกของเกม Tactics คือการวางแผนจริงๆนะครับแล้วก็ด้วยด้วยความที่น้องๆในในเกมเนี่ยคือโคตรน่ารักเลยนะครับคือน่ารักมากๆอันนี้คือจะเจ๋งจริงๆนะครับโอเคสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอในวันนี้นั่นก็คือเป็นเรื่องของการรับสมัครการรับสมัครนี่คือผมได้เป็นใบใบใบฟรีมาคือใบเปิดสิบครั้งฟรีนะครับถ้าหากว่าจะมีสีทองลงมาเนี่ยการเริ่มเริ่มลุกลานเนี่ยสามารถที่จะเลือกสถานที่ได้นะครับผมนะอ่ะเลือกได้คือเอาตรงไหนก็ได้นะเอาตรงนี้ก็ได้หรือตรงไหนก็ได้นะครับทำการเริ่มลุกลานไปสกึมไปเห็นไหมจะมีสีทองถ้าหากว่าเราได้ของดีเนี่ยจะมีสีทองอ่าไม่มีทองมีม่วงครับผมนะเหมือนจะมีม่วงมาครับผมนะ เอส อาร์ พักผ่อนอันนี้ก็คือเป็นการ์ดที่สำหรับอัพ status ตัวละครต่างๆนานานี่อันนี้คือเป็นตัวละคร เอส อาร์ ที่เราได้ซานาเอะนั่นเองนะครับทำการกด skip ไปนะครับนี่ทั้งหมดที่เราได้ครับผมนะโอเคนี่ได้ ยู อาร์ หนึ่งตัวเห็นไหมด้านล่างขวากระโดดลงไปเหมือนเป็นใบและเป็นใบนะครับผมนะโอเคแล้วก็โอกาสกาชาปองเห็นไหมว่ามีตัวละครแต่ละเกรดครับผมนะตัวละครก็คือมีระดับ เอ็ม อาร์ ยู อาร์ เอส อาร์ แล้วก็ระดับตัว R แล้วก็เรื่องของเกียร์เรื่องของเกียร์ก็คือเอาไว้อัพยีนตัวละครซึ่งโอกาสภาพรวมของการที่จะได้ เอ็ม อาร์ คือ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ยากอัตรารวมที่จะได้ เอ็ม อาร์ คือ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโอกาสได้ตัวละคร เอ็ม อาร์ แค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ อัตราการได้เกียร์เนี่ยของสาย เอ็ม อาร์ คือสี่นะครับเนี่ยตัวตัวที่จะได้ก็คือมีชิเชเคโลกะยูกินะครับผมนะต่างๆนานา
Okay.
คุณจะเปิดกาชาทั่วไปก็ได้นะฮะหรือว่ากาชากิจกรรมกาชาจำกัดก็ได้นะแต่ว่ามันก็ต้องมีใบนะใบก็ต้องทำการเติมนะครับผมนะเนี่ยกาชามิตรภาพเห็นไหมครับผมนะโอเคลองเปิดเป็นอันนี้บ้างละกันครับผมนะอ่ะได้โอกาสได้โลกะกับเอเคียวนะครับผมนะเป็นกาชากิจกรรมนะครับผมนะนี่โอกาสที่จะได้ภาพรวมเห็นไหมโอเคทำการลองเปิดไปนะครับผมนะสกึมมาครับเอา เอ็ม อาร์ มาหนึ่งตัวเอาน้องมีโอะมาดีกว่าไปลุกลานตรงไหนดีเอาลุกลานไปเอาลุกลานตรงนี้แล้วกันซื้อเข้าไปสกิ้งสกิ้งโอ้โหมาหนึ่งครับผมนะทองมาเหมือนจะมีทองมาหนึ่งหรือเปล่าเป็นตัวละครหรือเปล่าอ่าเป็นข่าวโลกะครับผมนะเออข่าวขี้เกลือโลกะนะครับผมนะต่อไปครับผมนะอันนี้ก็เป็นของขี้เกลือทั้งหลายนะครับอืมสีม่วงเป็นตัวละครเอเคียวอ่าเอเคียวคือตัวหน้าตู้เลยนะตัวหน้าตู้ที่เราต้องการเลยนะผมนะเหมือนจะใช่นะครับอันนี้นี่ตัว ยู อาร์ เอ เคียวซ้ำนี่ดีเลยนะครับผมนะสามารถที่จะเอาไปอัพให้ตัวละครเก่งขึ้นโหดขึ้นได้นะครับผมนะนี่คือเจ๋งมากครับผมนะแล้วก็เป็นสีทองหรือเปล่าอันนี้ซึมเข้าไปโอ้โห เฮ้ยได้เอเคียวสามตัวเลยเหรอ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่าครับผมนะ ยู อาร์ เอ เคียวสามตัวคือ เอ เคียวอยู่หน้าตู้เห็นไหมตัวเนี้ยแล้ว เอ เคียวมันโหดด้วยนะครับท่านผู้ชมนะโอเคเรามากาชาทั่วไปนะครับผมก็จะมีเป็นเรื่องของ cash เนี่ยประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับตอนนี้ก็เหลือประมาณ หมื่นสามพัน เปิดไปอีกสิบเลยครับผมนะเออขอ เอ็ม อาร์ มาหนึ่งตัวน้องอินิโอสโกโปโปหน่อยครับผมนะอ่ะลูกลามตรงไหนดีน้องโมคุชิฮินะน้องโมคุชิฮิโอเคไหนลองดูซิน้องโมคุชิฮิมาไหมโอ้โหเหลืองเหลืองมาหน่อยเหลืองมาหน่อยเหลืองไม่มีเลยนะครับอ่ะทำการ skip ไปเลยครับผมนะซึบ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 โอ้โห ไม่มาครับผมไม่มาเฮ้ยไม่มีว่ะนะอ่ะรอบนี้เราลุกลานตรงตรงตรงกลางใจกลางใจความใจกลางความรู้สึกดีๆแล้วกันครับแล้วมานี้ มาเหลืองมาแล้วหนึ่งอันเออสวยสวยเก๋เอาเหลืองมาหน่อยเหลืองมาหนึ่งอันเหลืองมาหนึ่งอันเหลืองมาหนึ่งขอบักแตงโมหน่อยน้องน้องมีโยบักแตงโมมาหน่อยเออกูตามล่าบักแตงโมเฮ้ยโอ้โหเป็นการ์ดนะ เอ็ม อาร์ การ์ดครับผมนะเราอยากได้เป็น เอ็ม อาร์ ตัวละครนะครับผมนะโอ้โหน้องโมคูฟูโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าบักแตงโมอยู่นะครับเราต้องการบักแตงโม <laughs> คนบ้าอะไรมึงจะบ้าบักแตงโมขนาดนั้นในงานสารกลางครับผมนะโอ้โหน้องยูอีอันนี้ก็บักแตงโมอยู่นะครับผมนะแบบรัดรูปแนวรัดรูปบักแตงโมแล้วครับผมนะเออกูเป็นที่อะไรกับการบักแตงโมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> งานซามกลางครับผมนะไป ไปอีกครับผมนะไปอีกสักสิบไปครับผมนะเออทองมาหน่อยดิโอ้โหทองไม่เข้าแล้วผู้ชมฮะทองยากมากครับผมนะทำการ skip ไปเลย skip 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 โอ้โหม่วงมาเป็นน้องฮาคุณนั่นเองนะน้องน้องฮาคุมนะครับโอ้โหน้องฮาคุมก็บักแตงโมยูสูนะครับผมนะเออไปลุกลามน้องโมเตลแล้วกันเฮ้ยโมเตลมึงลงมาให้กูหน่อยเฮ้ยเพื่อนเว้ยเฮ้ย cash จะหมดแล้วเฮ้ยทองมาหน่อยสักอันเว้ยโอ้โหมึงมึงไม่ไม่ไม่มีทองเลยนะครับโอเค skip ไปไม่เป็นไรนะครับอืมได้เป็นน้องชูซุกะนะน้องชูซุกะเป็นซ้ำนะครับที่ได้มานะครับผมนะอือไปอีกสิบครับผมนะโอเคกดไปอีกสิบจ้ะขอมาหน่อยเด้อเพื่อนเด้อให้ให้ให้พี่หน่อยเด้อเพื่อนเด้อขอหน่อยเด้อโอเคเอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนเหมือนขยับแรงอะขยับแรงอะ มันขยับแรงใช่ปะเอ้ยนี่ตรงนี้ขยับแรงเฮ้ยตรงนี้ขยับตรงนี้นิ่งว่ะเฮ้ยนิ่งแบบนี้แบบว่า นิ่งแบบนี้แปลว่าทอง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 โอ้โหมีแค่ม่วงครับผม skip ไปเลยครับผมนะม่วงนั้นก็คือเป็นโอ้โหเป็นการ์ดอีกแล้วท่านผู้ชมครับผมนะแหมไม่มีแบบตุมตามตุมตามเลยลุกลานเลยลุกลานแบบ rush ครับผมลุกลานแบบ rush ครับผมนะโอ้โหม่วงไม่เฮ้ยทองไม่มีจริงครับผู้ชมทองไม่มาเลยครับผู้ชมครับ เฮ้ยหมดหมดแล้วนะนี่หมดหมดแล้วจริงครับหมดผมผมหมดแล้วจริงนะผมหมดแล้วจริงนะหมดแล้วจริงนะสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยเออขอบักแตงโมหน่อยเฮ้ย เริ่มลุกลานบักแตงโมไป บักแตงโมมา ไอ้ ไม่มาครับผมท่านผู้ชมครับอู้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นมาน่าลูกรักบักแตงโมกูไม่ออกอ่ะแบบนี้คือความแย่ของเราแล้วเรามาเปิดครั้งสุดท้ายของเราแล้วกันนะใช้กุญแจแกนอีกสามร้อยอันคูณสองไปก็ประมาณหกร้อยนะครับผมนะโอเคหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดไป นะครับผมนะอืมคือมันไม่ได้น้องแบบบักแตงโมมาเลยคือผมอยากได้น้องมิโอะมาอีกอันหนึ่งเพื่อที่จะได้ทำการอัพยีนของน้องมิโอะน้องมิโอะจะได้เก่งขึ้นไงอันนี้คือต้องการไงเราต้องการน้องมิโอะไง อ่า ได้ได้ทำการได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาทำการเหมือนเดิมครับผมนะรับสมัครเลยรอบนี้สุดท้ายของเราละสุดท้ายและท้ายสุดครับผมนะเอามาหน่อยเว้ย น้องมิโอะมาหน่อยเว้ยไปครับผมนะลุก fucking ลานมาเลย เอ็ม อาร์ มาแล้วเพื่อนขอทองอ่ะผมขอ เอ็ม อาร์ ขอทองอะไรก็ได้นะสุดท้ายและท้ายสุดลุกลานมาแล้วซุ่มกระดาเบียโอ้มีทองมาหนึ่งว่ะอืม มีทองมาหนึ่งอ่ะเป็นตัวละครหรือเปล่าเนี่ยตัวตัวละครหรือเปล่าเนี่ยขอทองตัวละครเด้อสูยาวการ์ดเด้อสูทองตัวละครหน่อยทอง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 เอ้ย เอส อาร์ โทมุริอือโทมุริตรงโปตรงโปเลยครับผมนะตรงโปตรงโปมากครับแผนฉุกเฉินมาหน่อยแผนฉุกเฉินทองมาโอ้โห เอ็ม อาร์ ทะลวงเล็กน้อยครับอืมกูอยากจะทะลวงเลยครับเป็นการนะครับทุกคนแม่ได้การ์ดมา โอเคครับท่านผู้ชมก็เอาง่ายๆครับผมนะกับเกมนี้ครับผมคือสุดยอดมากๆจริงๆครับถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะลองเล่นเนี่ยสามารถที่จะมาโหลดเล่นได้เลยนะครับด้านล่าง description นี้ก็คือเป็นเกมแนว tactical ที่ผมได้ทำการรีวิวโชว์ไปคือจะเจ๋งมากๆจริงๆครับผมนะเกมที่ใช้ความคิดแล้วก็ออกแนวการวางแผนนะครับผมนะคือแบบสนุกมากๆและสิ่งสำคัญเลยคือมี
あなたたちの戦闘力。
โอ้โหน้องโคตรแบบโคตรเซ็กซี่เอาตรงคือโคตรเซ็กซี่อ่ะน้องโคตรเซ็กซี่เนี่ยนี่คือความน่ารักเลยเห็นไหมครับผมนะและสิ่งที่ผมยังลืมบอกไปก็นี่เลยครับผมนะเป็นเรื่องของอื่นๆด้านล่างซ้ายนะสามารถที่จะใส่โค้ดได้ด้วยนะครับนี่มีโค้ดไปแลกเปลี่ยนนะก็สามารถที่จะใส่โค้ดได้เช่นกันนะครับผมนะก็เพียงแค่คุณกด like subscribe นั่นก็หมายความว่าคนนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยแล้วเจอเจอกันครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนครับผมนะแล้วเจอกันสวัสดีครับผม The Suit